มะขามหวานเพชรบูรณ์เกรดพรีเมียม มะขามไร้เม็ดคัดสะอาด ไม่มีรา ไม่มีมอด ราคา 279 บาท ขนาด 280 กรัม โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ 2 กล่องราคา 558 บาท ส่งฟรีไปเลย
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของไผ่ดาวดินค่ะไผ่ดาวดินเมื่อคืนนี้ได้รับการปล่อยตัวแล้วนะคะปรากฏว่าโอ้โหก็จะมีผู้คนไปรับกันเป็นจำนวนมากก็จะมีแฟนสาวด้วยนะคะที่ไปรับไผ่ดาวดินเมื่อวานแล้วก็จะมี รังสีมันโรมนะคะก็ไปร่วมรับกับเขาด้วยละค่ะนะคะงั้นบอกว่าไปประมาณสัก50คนเห็นจะได้ที่ไปรอต้อนรับนะคะไผ่ดาวดินที่บริเวณเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะหลังจากที่ศาลมีคำสั่งให้ประกันตัวนะคะก็ให้เหตุผลในการประกันตัวว่าเพื่อที่จะดูแลบุพการีปรากฏวันนี้ในโซเชียลมีเดียค่ะ อย่างในเพจ Facebook พลาดหัวข่าวเขาลงเอาไว้ว่าไผ่สามกีบพ้นคุกยังไม่ทันข้ามคืนออกเที่ยวซะแล้ว ใจคอจะไม่สำนึกต่อส่วนรวมกักตัวดูอาการโรคอะไรหน่อยเหรอ นี่ละค่ะเมื่อคืนไปเที่ยวกินข้าวต่อหลังจากที่ถูกปล่อยตัวกันออกมาช่วงประมาณสักทุ่มครึ่งเห็นจะได้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตามกฎที่ศาลนะคะตั้งเงื่อนไขกันเอาไว้ก็คือทางไผ่ดาวดินนั้นห้ามออกจากบ้านตั้งแต่ 6 โมงเย็นไปจนถึง 6 โมงเช้าค่ะแค่เพียงออกมาวันแรกก็ผิดเงื่อนไขซะแล้วนะคะสำหรับไผ่ดาวดินค่ะ และยังมีข่าวอีกข่าวหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของกองทุนราษฎรประสงค์ค่ะปรากฏว่าท่านผู้ชมคะ ออกมาขอตังค่ะ นี่แจ้งเอาไว้เลย บอกว่านี่กองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยนะคะเรียนราษฎรที่เคารพเงินใกล้หมดแล้วช่วยหน่อยหลังจากการเบิกจ่ายค่าประกันอิสรภาพตามกฎหมายกันไป 435,000 บาทขณะนี้กองทุนเหลือเงินอยู่ในบัญชี 1,101,872.29 บาทและวันนี้มีคิววางประกันอิสรภาพอีกอย่างต่ำ 595,000 บาทซึ่งเป็นไปได้ว่าจะสูงกว่านั้น และนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับอัตราและสิ่งที่เรียกว่าดุลพินิจของแต่ละศาลเป็นไปได้ว่ากองทุนประกันของพวกเราจะหมดลงในวัน2วันนี้โดยที่ยังมีผู้ที่ถูกคุมขังไม่ให้ประกันอีก10คนในเรือนจำและยังมีที่อยู่ระหว่างรอฟังคำสั่งฟ้องของอัยการอีกเป็นจำนวนมากถ้ายังพอไหวเรารบกวนขอแรงราษฎรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บอกบัญชีมาเลขบัญชีชื่อบัญชีนะคะหรือว่าตาม QR code ซึ่งกองทุนราษฎรประสงค์นั้นช่วยได้แค่บางคนอันนี้ก็มาต่อนะกองทุนราษฎรประสงค์เนี่ยช่วยได้แค่บางคนที่พึ่งแรกและที่พึ่งสุดท้ายของราษฎรคือราษฎรนะคะโอ้วันนี้ก็มีการลงกันอยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะเลยเรื่องของการขอเงินนะคะระดมเงินทุนเพื่อที่จะใช้ในการประกันตัวในคดีต่อไปนะคะเพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วคดีต่อไปอาจจะไม่มีเงินวางประกันก็ได้อ่ะก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งความเคลื่อนไหวหนึ่งค่ะที่นำมารายงานให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะโอ้โลกโซเชียลมีเดียเขาก็จะมีข่าวหลากหลายประเด็นเลยทีเดียวนะคะ